สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TEE Cycling นะครับวันนี้ผมก็จะมา unbox กล่อง หมวก ปั่นจักรยานนะครับผมที่สั่งมาจาก Sport for Life นะครับ จะมาดูว่าจะสวยเหมือนในรูปหรือเปล่านะครับ งั้นเราก็มาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม หมวกที่สั่งนะครับจะเป็นหมวก Specialized Align II นะครับผม นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง นี่เลยครับกล่อง แพ็คมา2ชั้นเลยนะครับ มาเลย ว้าว มีบิลกำกับมาด้วยนะครับ โอ้เบามาก โอ้เบามากเลยครับ แพ็คมาอย่างดีเลยครับ นี่ครับผม คือหมวกนี้จะมีมิปด้วยนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยว ผมจะมาอธิบายในตอนรีวิวหมวกอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับว่ามิปมันคืออะไรนะครับผม โอ้โหสวยมากครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่ครับด้านใน นี่ก็จะเป็นมิปนะครับ นี่ครับด้านข้างด้านข้าง นี่ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตามให้ดูนะครับแบบ หน้าเว็บไซต์นะครับ ด้านหน้าครับด้านหน้า นี่มุมบนมุมบน เหมือนในรูปเป๊ะเลยครับ นี่ก็จะมีแผ่นรองด้วยนะครับรองศีรษะ ด้านใน คือสรุปแล้วของจริงกับในรูป สวยไม่ต่างกันเลยครับผม สวยถูกใจมากครับ โอเคครับงั้นผมก็ขอจบคลิป unbox กล่องหมวกปั่นจักรยานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิว หมวก Specialized Align II ตัวนี้ให้ฟังกันนะครับแล้วก็ MIPS นะครับ หมายความว่ายังไงตัวนี้ จะมีอธิบายในคลิปรีวิวหมวกนะครับผม งั้นผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย